สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปณิชานะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมังกรนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราถึง 14 กุมภาพันธ์นะคะ แม่หมอแบ่งศาสตร์วันที่ตามศาสตร์ของนิรายณะนะคะ ขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะเพื่อนๆ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะ พลังงานสุ่มพลังงานรวมนะคะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะ เนื่องจากพลังงานหน้าไพ่มีผล 1-3 เดือนเท่านั้นนะคะเนาะ ก็ขอเปิดนะคะของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีมังกร คุณได้ไพ่ของ1ถ้วย Energy ชาวราศีมังกรค่อนข้างดีนะคะเพื่อนเนาะ ตามด้วย The Fool นะ คุณจะได้เดินทางหรือคุณจะได้รับอิสระบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนคนที่ ถูกกดดันหรือเหมือนคนที่เครียดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณจะได้ปลดปล่อยนะคะเพื่อนเนาะ ตามด้วยอัศวินถือดาบ และไพ่ของ7ไม้เท้า 4เหรียญนะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าที่ผ่านๆมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานความรักนะคะ เรื่องของเงินนะ อะไรที่มันติดขัดอะไรที่มันมีปัญหาไพ่7ไม้เท้าคือปัญหาและอุปสรรคเข้ามา แล้วมันก็อยู่กับเราเฉียกเช่นที่มันยาวนานมากๆนะคะ จะแก้ไขจะทำอะไรเนี่ยมันก็เหมือนติดขัดไปหมดนะ มันเหมือนคนที่ถ้าทุกข์ในเรื่องของความรัก คุณก็ยังต้องจมอยู่กับเรื่องนี้มายาวนาน กอดเก็บความรู้สึก บางครั้งอธิบายบอกใครไม่ได้นะคะนะ ต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวตนของเราเองนะ เขาบอกว่าปีหน้าฟ้าใหม่ ชาวราศีมังกร ดวงชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ถ้าใครที่มีแผนงานหรือโครงการ อยากจะทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากจะก่อสร้าง อยากจะลงทุน คุณจะสำเร็จ คุณจะได้รับโอกาส นะคะ ไพ่ของการเดินทาง ไพ่ของการได้รับอิสระมาแล้ว ถ้าเป็นในเรื่องงาน มันทุกข์ใจ มันเหนื่อย มันหนักนะ คุณก็จะได้ผ่อนคลาย คุณก็จะได้รีแลกซ์นะคะ สถานการณ์นี้เนื่องจากคุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ อัศวินถือดาบ พร้อมที่จะฟาดฟันนะคะ ดังนั้น ปีหน้าฟ้าใหม่ โอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแก่ชาวราศีมังกรนะคะนะ ขอดูพลังงานต่อไปนะ จะเกิดขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกับคุณอีกนะคะขอดูพลังงานต่อไปนะคะเพื่อนๆนะ ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะถ้าเกิดพลังงานหน้าไพ่ตรงกับคุณนะคะขอให้เป็นดวงของคุณนะคะชาวราศีมังกรคุณได้ไพ่5ดาบ ตามด้วยไพ่ของ The Empress แล้วก็3ดาบนะคะ ไพ่ของ The Sun แล้วก็ The Lover ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรนะคะนะ ปัญหาที่คุณได้เจอเนี่ยแม่หมอคิดว่าบางท่านเนี่ยหนักมากๆนะแล้วคุณก็ไม่ได้ปล่อยวางปัญหาเหล่านั้น ถ้าเป็นคนอื่นนะคะต้องยอมรับว่าเขาอาจจะเดินถอยหลังเดินหนีจากนะทิ้งปัญหาเหล่านั้นไปแล้วนะตามภาพนี้นะคะแต่ด้วยพลังงานของคุณนะคะถ้าเป็นท่านหญิงคุณมีความเป็นแม่คุณมีความที่เรียกว่า ปล่อยใครไม่ได้ทิ้งใครไม่ได้นะมีสภาวะผู้นำ ใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต้องเก่งทุกอย่างไม่เก่งก็ต้องเก่งนะคะมีความรับผิดชอบทุกหน้าที่ใครที่อยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกอบอุ่นใจนะคะการที่คุณเป็นคนเสียสละการที่เป็นคนใจดีนะนั่นแหละนะนั่นคือตัวตนของคุณสิ่งที่คุณเหนื่อยหนักมานานแบกรับภาระปัญหาทุกอย่างมานาน ทุกอย่างจะปลดปล่อยนะคะปีหน้าฟ้าใหม่ดวงชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงนะถ้าเป็นในเรื่องของความรัก บางท่านนะคะถ้าคุณมีปัญหาบุคคลที่3หรือมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรัก คุณพร้อมที่จะตัดสินปัญหาคุณเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนะและคุณก็จะลงดาบปัญหานั้นนะคะปัญหาอุปสรรคเหล่านี้บางท่านนะคะติดในเรื่องของบุตรในเรื่องของเด็กนะคะนะปีหน้าฟ้าใหม่ดวงชะตาของคุณเปิดพลังงานที่ดีเกิดขึ้นไพ่เดอะซันไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเกิดขึ้นปัญหาอุปสรรคที่มันหนักหน่วงปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณอย่างยาวนานทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลี่คลาย ถ้า คนที่ ไม่มีความรักเข้ามาในชีวิตนะหยุดพักเรื่องของความรักมายาวนานคุณจะเจอคนที่มาตกหลุมรักคุณเพราะเขาเป็นคู่ The Lover นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีพันธะผูกพันมาก่อนเป็นคนที่มีครอบครัวมาอยู่แล้วก็ได้นะแต่ว่าอาจจะผ่านการเลิกลาแล้วก็ตัดจบแล้วก็มาติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะหรือระวังให้ดีถ้าบุคคลนั้นที่เข้ามาแล้วเขามีพันธะนะมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วแล้วมาติดพันและมีเรื่องของบุตรเรื่องของ เด็กๆที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ก็เป็นไปได้ สถานการณ์ที่เราจะได้เจอนะคะแม่หมอคิดว่าปีหน้าฟ้าใหม่ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดนะดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมันมีสิ่งที่ดีรออยู่ไม่ต้องกลัวหรือไม่ต้องกังวลไปนะคะเพื่อนๆนะขอดูบทสรุปชาวราศีมังกรนะพลังงานหน้าไพ่จะบอกคุณว่ายังไงนะคะขอดูบทสรุปพลังงานหน้าไพ่นะคะ คุณได้ไพ่ของสามไม้เท้า และ The Moon ตามด้วยไพ่ของ1ถ้วยนะคะอัศวินถือถ้วยนี้ The Tower แล้วก็ไพ่ของ อัศวินถือเหรียญนะคะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่าบทสรุปชีวิตของคุณนะคะชาวราศีมังกรภายในปีหน้านะคะนะ คุณจะ สำเร็จในเรื่องของงานเป็นอันดับแรกนะคะสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณวางแผนไว้ เสมือนสิ่งที่คุณหว่านพืชไปมันจะส่งผลนะคะให้คุณได้รับความสำเร็จถ้าเป็นในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองถ้ามันมีความอึมครึมมืดมนนะมันมีสิ่งใดที่เปิดเผยไม่ได้มีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้น คุณจะได้รับอิสระนะพลังงานชีวิตของคุณ จะดีขึ้นหรือคุณอาจจะไปล่วงรู้ความลับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณก็ตัดสินปัญหานั้นให้ถูกต้องนะคะนะสภาวะที่คุณเคยตัดจบหรือเลิกรากับใครหรือมีคุณเคยเจอคนที่เขามาคบคุณและเขามีพันธะเขาอาจจะตัดจบและเคลียร์ปัญหาของเขาก่อนที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะแล้วในเรื่องโชคลาภในเรื่องของเงินทองคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะแต่ว่าได้รับจาก คนที่เป็น พลังงานผิวสีดำแดง ค่อนข้างสูงนะคะเป็นพลังงานผู้ชายที่โดดเด่นนะคะที่คุณจะได้โชคลาภลอยก้อนใหญ่ๆเข้ามานะแล้วก็คนที่จะมาเกี่ยวข้องในเรื่องความรักของคุณนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมและเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้รวมถึงชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะวันนี้แม่หมอขอเปิดพลังงานเพิ่มเติมนะคะว่า ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะเขาจะนะแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับชาวราศีมังกรนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอพลังงานเพิ่มเติมชาวราศีมังกรนะคะคุณได้ไพ่ของดีไรท์นะแสดงว่าชาวราศีมังกรเนี่ย จริงๆแล้วจิตใจของคุณเป็นคนใสซื่อบริสุทธิ์นะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดร้ายกับใครนะคะเป็นคนที่แบบยังไงก็ได้นะคะรับได้ทุกสถานการณ์มองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่บวกตลอดนะคะต้องบอกแบบนี้นะ ว้าวๆเพื่อนๆนะคะ ไพ่ของ Promise of the Future ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะไพ่ของ องค์พระพิฆเนศบอกว่าคุณจะได้เจอสิ่งที่สวยงาม แสงตะวันที่โผล่พ้นจากขอบฟ้านะคะ ส่งมาที่คุณนะ คุณจะได้รับสิ่ง สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ และอีกหนึ่งใบคุณได้รับ ไพ่ของหมายเลขที่ 24 เป็นไพ่ของจักระนะคะ หมายเลขที่ 24 นะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆกรุ๊ปนี้นะคะ แม่หมอต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นในเรื่องของธรรมะส่วนหนึ่งนะคะจักระแกมสีเหลืองๆออกนวลๆเขียวๆนี้นะคะ บ่งบอกว่าชีวิตของคุณนะ ถ้ามีการประพฤติทางธรรมร่วมด้วยนะคะ เพื่อนๆชาวราศีมังกรนะปีหน้าฟ้าใหม่ดวงของคุณจะดีขึ้นนะคะ พลังงานที่ดีจะเกิดขึ้นแก่คุณแน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีมังกร แม่หมอขอเปิดเพิ่มในเรื่องของความรักนะคะว่าชาวราศีมังกรนะคะ พลังงานความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะ ขอเปิดพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ชาวราศีมังกร พลังงานความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอเปิดพลังงานเพิ่มเติมนะคะ Calling in your soulmate นะคะ คนที่จะมาตกหลุมรักคุณนะ เขาบอกว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ยเรียกร้องนะ หรือคุณจะเจอคนที่ เป็นคนในอดีตนะคะ เจอกันปุ๊บเนี่ยมารู้สึกเหมือนคนที่ผูกพัน เหมือน คุณเจอกับเขามาเนิ่นนานแล้วนะคะ นี่คือพลังงานความรักของชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็ keep an open mind ความรักครั้งนี้นะคะ บางครั้งนะ คิวปิดน้อยเนี่ยเขามานะโปรยพลังงานความรักให้แก่คุณ ต้องมีการเปิดใจได้คุยได้เคลียร์กันนะคะ แล้วก็จะได้เดินหน้าความสัมพันธ์ต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ใบสุดท้าย very soon เร็วๆนี้นะคะ ความรักที่คุณจะได้เจอพลังงานความรักของชาวราศีมังกร ถ้าเป็น คนที่ยังโสดอยู่หรือคนที่มีปัญหาประเด็นความรัก คุณจะเจอคนที่มีพลังงานที่เหมือนคุณนะคะ มีเซนส์สัมผัสที่ตรงกันนะ มาเจอกันแล้วก็รักกันนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ชาวราศีมังกรขอให้คุณสมหวังในทุกสิ่งนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะ พบกันคลิปหน้าราศีต่อๆไป สวัสดีค่ะ